สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะไม่ทีเด็ดบอลคู่คาดิสกับกรานาดานะครับ เจ้าบ้านคาดิสนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังเบิงปอแปะอยู่ตามส้มของทีมในโซนท้ายตารางนะครับพอลงเหรียญมาแล้ว 16 นัดเก็บชัยมาได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น ขณะที่ทีมเยือนอย่างกรานาดานะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นแม้ว่าเกมนัดล่าสุดจะเพิ่ง มาเก็บ 3 แต้มได้นะครับ แต่ถ้าเบิ่งจากฟอร์มภาพรวมนั้นมองว่าก็ยังเบิ่งค่อนข้างเอาแน่เอานอนกับพวกเขาบ่ได้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะเกมในลีก 10 เกมหลังสุดเป็นการชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 เกมด้วยกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้กรานาดาเองเขาก็บุกมาเจอกับ งานที่ถือว่าบ่ได้เบิ่งยากปานใดนะครับ เพราะเกมนี้ ต้องบอกว่ากรานาดาเองเขาก็ ยังเบิ่งมีทรงกว่านะครับ ทางด้านทีมเจ้าบ้าน เกมในลีก 10 เกมหลังสุดก็ เก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ เกมนี้เห็นควรมาเหลือเชียร์กรานาดาครับเหมาะสมกว่า สำหรับมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหมูหลายด้วยครับขอบคุณครับ